สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กลับมาพบกับครูเปิ้ลอีกครั้งหนึ่งในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ซึ่งในวันนี้เองคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ ในเรื่องของสระเอสระแอนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนครูเปิ้ลทุกคนเลยนะคะ มาดูในส่วนของเนื้อหาของเรากันนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ในวงกลมสีแดง นะคะ ใครตอบคุณครูได้บ้างว่าสระตัวนี้เราเรียกว่าสระอะไร ใช่แล้วค่ะ สระตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าสระเอนะคะ สระเอเป็นสระเสียงยาว จะเขียนอยู่หน้าพยัญชนะต้นเสมอนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูคำที่มีสระเอกันนะคะ จะมีคำอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึก อ่านสะกดคำตามคุณครูนะคะกเอเก จเอเจ ตเอเต บเอเบ อเอเอ ซเอเซ วเอเว ฮเอเฮ เมื่อนักเรียนนะคะสามารถสะกดคำเหล่านี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านเป็นคำกันค่ะ มาเริ่มต้นที่คำแรกนะคะ เก เจ เต เบ เอ เซ เว เฮ นักเรียนนะคะ ลองฝึกทบทวนนะคะ อ่านคำที่มีสระเอบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้อ่านหนังสือเก่งๆค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนนะคะ ฝึกแจกลูกสะกดคำนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้สามารถทำแบบฝึกหัดในสัปดาห์ที่ 10 ได้นะคะ คุณครูก็จะมีคำมาให้นักเรียน1คำนะคะ ลองดูที่คำที่คุณครูกำหนดให้ อ่านว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ คำนี้นะคะ เราอ่านว่าเก คำว่าเกมีพยัญชนะต้นคือตัวอะไร นะคะ พยัญชนะต้นนะคะ ก็คือตัวกอไก่นะคะ แล้วสระล่ะ ใครตอบได้บ้าง เก่งมากค่ะ สระเอ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะอ่านว่ากอเอเก นะคะ ต่อมา เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ เจ นะคะคำว่าเจ มีพยัญชนะต้นคือตัวอะไร พยัญชนะต้นนะคะ ก็ได้แก่จอจาน แล้วสระล่ะ สระเอ นะคะ เราอ่านว่าจอ เอ เจ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหม อ่ะ ต่อมานะคะ สระตัวต่อไปนะคะ ที่นักเรียนจะต้องรู้ ใครตอบคุณครูได้บ้างว่าสระตัวนี้คือสระอะไรคะ สระตัวนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสระ แอนะคะ สระแอก็จะออกเสียงแอ นะคะสระแอเนี่ยเขาเป็นสระเสียงยาวเช่นเดียวกับสระเอนะคะและก็เขียนอยู่หน้าพยัญชนะต้นเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะคำที่มีสระแอกันนะคะมาฝึกอ่านตามคุณครูเลยค่ะ กอแอ แก จอแอแจ ตอแอแต บอแอแบ ปอแอแป อแอแอ พอแอแพ หอแอแห ไม่ยากใช่ไหมคะถ้านักเรียนนะคะสามารถ อ่านได้แล้วนะคะฝึกอ่านสะกดคำได้แล้วเดี๋ยวเราลองมาอ่านเป็นคำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเริ่มที่คำแรกค่ะ แก แจ แต แบ แป แอ แพ แห นักเรียนลองฝึกทบทวนคำเหล่านี้กันดูนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะลองมาฝึกแจกลูกสะกดคำที่เป็นสระแอกันนะคะมาดูที่คำแรกค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไร เก่งมากค่ะคำนี้อ่านว่าแกนะคะพยัญชนะต้นของคำว่าแกคือตัวอะไรคะ พยัญชนะต้นนะคะก็คือกอไก่ สระ คือสระ แอเพราะฉะนั้นเราจะออกเสียงว่ากอแอแก เก่งมากค่ะมาดูคำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่า แจนะคะ เพราะฉะนั้นพยัญชนะต้นของคำว่าแจก็คือตัวจอจาน สระของมันคือตัวสระแอนะคะ และเราก็จะอ่านออกเสียงว่า จอ แอ แจ ทีนี้ถ้าครูกำหนดให้นะคะ1ตัว คุณครูกำหนดให้1คำนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ แล เพราะคำว่าแลพยัญชนะต้นของเราคือตัวอะไร เพราะฉะนั้นพยัญชนะต้นก็คือลอลิงนะคะ สระแอเหมือนเดิมนะคะ เราจะอ่านว่าลอ ลออลอนะคะ แอ แล อ่านออกเสียงอีกครั้งนึงค่ะ ลอแอแลนะคะ ซึ่งนะคะ นักเรียนก็สามารถฝึกแจกลูกสะกดคำได้นะคะ ลองทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบให้นะคะ ไม่ยาก หมั่นฝึกทบทวนกันอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือภาษาพาทีในบทที่ 3 เรื่องเพื่อนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ